เมื่อพวกเราแก๊งซิมบี้ต้องหนีนักกล้ามจอมทำลายล้าง ทางเดียวที่จะรอดคือวิ่งและหลบให้เนียนที่สุด อย่าลืมนะว่าพวกมันไม่ได้มาตัวเดียว แต่มาทั้งขโยง งานนี้คงไม่มีอะไรหยุดพวกมันไว้ได้ นอกจากพวกเราจะเอาชีวิตรอดกันเอง ลุย
เอาดานาย
เอาล่ะเราต้องเลือก map กันก่อนว่าจะเอา map ไหนด
เอาหน้าหนาวมาหน้าหนาวไหมยังีไง
โอ้ยหน้าหนาวดีกว่า
เออประเทศไทยกำลังเข้าหน้าหนาวนะ
หนาวหนาว
โอเคหนาวๆไป
ฉันบอกเลยว่าฉันเนี่ยจะต้องหนีเจ้าตัว monster นักกล้ามยักษ์นั้นให้ได้เลย
เฮ้ยมันต้องสุ่มใครจะเป็น
เฮ้ยแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องหาวิธีการมารวมตัวกันให้ได้ก่อนนะทุกคน
ครับ
เฮ้ย
ใครจะได้เป็น monster เอ้าพี่เกด
ฮะ
ให้พี่เหรอ
อีวาเหรอ
นายได้เป็น
ใช่เหรอ
monster เหรอฮะ สวยแล้วไง
แล้ว
พี่ไม้พี่โม
เรา
มาเจอกันที่ที่สูงที่สุด
ตรงไหนอ่ะ
ฉันไม่รู้อุ้ยแต่ว่าพี่กิตก็จะรู้สิว่าเราอยู่ที่ไหนถ้าอย่างนั้น
เราขึ้นไป
เออ
เอาชีวิตรอดให้ได้ก่อน ก่อนที่พี่กิตจะเจอเรา
รู้ว่าแค่สูงที่สุด
ชึบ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 
อุ้ย ผมอยากรู้อ่ะ
โอ้โห ฟ้าแดงแปร่นเลย
นักกล้ามมาแล้
ทำไมมันต้องลื่นขนาดนี้
ว
นั่น
อ่
มันลื่น
มาดิ
า
มากเลยนะ
อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเราเนี่ยอยู่ในแมปที่เป็นหิมะทั้งหมดเลยยังไงล่ะตอนนี้ฉันเนียนอยู่ฉันเนียนอยู่จ้าพี่แก
<laughs>
มาเอ้ย
<laughs>
เนียน
มันมาแล้วมันมาแล้ว
โอเค ฉันอยู่ในที่ที่ต่ำที่สุดตอนนี้ <laughs> ฉันไปตรงข้ามเฮ้ยฉันเจอ
ฉันไม่น่าพูดเลยว่าฉันจะอยู่ในที่ที่สูงที่สุดตอนนี้พี่กิตไล่งาบฉันแล้
อุ้ย
ว
อุ้ย
ฉันอยู่ในอาคารที่เต็มไปด้วยหลอดแก้วแล้วก็หิมะที่เป็นวิงวิง
ผมหิวโปรตีน
ฉันอยู่ในอาคารเหมือนกันมีนักกล้ามตัวหนึ่งอยู่ในอาคาร
อ่ะพวกนายอยู่ไหนกัน
มันมีตัวตามผมอ่ะมันมีตัวตามผมอยู่
ส่งโปรตีนมา
ฉันบอกแล้วไงว่านี่มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวมันมีนักกล้ามถึงหลายตัวเลยทีเดียวเฮ้ยพวกนายอยู่ตรงนี้เหรอนี่มาแอบตรงนี้สิในนี้ฉันว่าปลอดภัยแน่นอนพี่โบ
ตรงไหน
พี่โบ
หนี
พี่โบเดี๋ยวนักกล้ามมาแล้ว
หนี ใช่ดิ
ว้าเอ้ยเฮ้ยเพื่อนทำอะไรกันเลย
เฮ้ยฉันเห็นนักกล้ามกิจแล้วนักกล้ามกิจลงมาแล้ว
อย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้นโอ้โห
ทางไหนอ่ะ
ฉันว่าไอ้หนูนั่นตายแน่ๆเลยเจ้าหนูนั่นน่ะหนู
เอ้า อุ้ยมันปิง เหรอ
ไอ้จริงใช่ไหม
เบคอน ไปแล้ว
แป้งไปไหนอะแป้งไปไหนแล้ว
ตอนนี้ดูเหมือนว่าทาง monster ได้ทำการจ่าย50 Robux เพื่อที่จะเปิดตำแหน่งของพวกเราพวกนายต้องระวังให้ดีๆ
อุ้ยเมื่อกี้ผมไม่เห็นนะมัวแต่ต่อยคนอื่นอยู่
อุ้ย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 ฉันอยู่ในทางที่ไม่มีทางออกฉันต้องหาทางหนีทีไล่ก่อนชวบชวบชวบฉันได้ยินเสียงแก้วแตกแถวๆนี้ด้วยขึ้นไปอยู่ข้างบนดีกว่า หรือ
ทางบนเหรอตรงไหนนะ
ได้ยินเสียงกรีดร้องดังมากเลยครับ
ใช่ฉันสบายมากนะไม่มีใครมาตามล่า
เกิดอะไรขึ้นกันครับผมอุ้ยสวัสดีพี่โม
เฮ้ยไอ้ตั้ม monster อะไรอ่ะ
แป้ง
Extra Monster
แล้วข้ามไปฝั่งนู้น
เฮ้ยมันจะมีคนบางคนที่เป็น
หลบหลบ
monster เพิ่มอีกพี่โม
นี่นี่
ใครอ่ะ
อุ้ย
มัน
โยนระเบิด
อุ้ย
เห็นแล้วแหละ
มา
ว
ไปเร็ว
ฉันหนีไปอีกฝั่งหนึ่งได้หนีไปอีกฝั่งหนึ่งโอเค
ออกนอกตึก
อุ้ย
โอเค
เฮ้ย
พื้นทะลุ
ผมแอบ
ฉันหวังว่าทางของฉันจะปลอดภัยมันตามฉันมา
มาแล้ว ไม่ได้ทะลุ
อยู่ไหนนะ
เอาเอือ
อ้าวมีคนโดนแล้ว
จะบอกว่า สล็อตนายกลิ่นแรงอ่ะมันเลยตามกลิ่นนายอ่ะ
ฉันจะไม่ยอมตายแค่นี้แน่ฉันเกิดขึ้นมาด้วย50 Robux เฮ้ยเฮ้ย
ว้าว
เอ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ยมันบรรลุ ตอนนี้พวกเราจะใช้พลังพิเศษนั่นคือระเบิด มันปาระเบิดมาเต็มเลยทุกคน
เสร็จอีกหนึ่ง
หนีแล้วเว้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฉันแอบอยู่ในอาคารไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นไอ้พวกตัวเหลืองมันไม่เห็นฉัน
ไม่มีใครรู้
อุ้ย ว้าวว้าว อุ้ยระเบิดระเบิดระเบิดเฮ้ยเมื่อกี้ฉันเห็นหมวกแวบๆเหมือนเป็น
อืม
เฮ้ย
EVA Gamer
ตรงไหนนะ
ผมเพิ่งรู้ว่ามันมีระเบิดอยู่ข้างนอกตึกด้วยนะแป้ง
จริงเหรอ
ใช่อุ้ย
ตอนนี้ฉันอยู่ในอาคารอะระเบิดอยู่ใกล้ๆ
<laughs> เจอ
อีวา
ฉันเยอะมากเลย
ชาโม
เอื้อเอือ
อุ้ยฉันเห็นแล้วซากศพของพี่ชาโม
ฉันยังรอดอยู่ฉันยังรอดอยู่
มันแตกละเอียดอยู่ตรงฉันพอดีเลย
เอ
ผมสามารถเกิดอย่างไรได้บ้าง
เฮ้ยนายสามารถเกิดด้วย Robux ได้แต่นายสามารถเกิดฟรีได้หนึ่งครั้งตอนนี้ฉันกำลังหาทางเอาชีวิตรอดอยู่เพราะฉันติดอยู่ในอาคารที่ไม่มีทางออก
เกิดตรงไหนอ่ะ
ดึงดึงดึง
ทำไมมันไล่ผมมาล็อบบี้และ
จุ๊บ
AFK เลยเอ้ยสเปคเลยอ่ะ
โอ้ถ้าอย่างนั้นหมายความว่านาย
อ๋อหมดเวลาแล้ว
ตายแล้วเกิดไปแล้วสินายหมดเวลาการเกิดแล้วเหลือเวลา20 วิพวกเรา
ฉันยัง
อยู่
อ๋อ
รอดอยู่
ไหน โอ้ยเห็น
เฮ้ยมันเห็น แล้วมันเห็นฉันแล้วมันเห็นฉันแล้ว
เฮ้ย
คนอยู่ข้างนอก
ไปแล้วเว้ย
ไปวันนี้ฉันไม่ได้เข้ามาเลยอ่ะ
อือ
โอ้โห
เอา ง่ายๆคือถ้าตายไวเนี่ยมันจะเกิดได้ทีหนึ่ง
ใช
ใช่่
แสดงว่าผมตายช้าไปสินะ
ใช
วู้
่
หมดเวลา
ต้อง
โอ้โห
และแล้ว คนก็เป็นฝ่ายชนะ โอ้โหพี่ไม้
ฉัน
โอ้
นายเนียนมากเลยนะเนี่ยนาย
รอด
รอดได้ไงอ่ะ
รอดได้เนี่ยและด่านต่อไปนั่นก็คือเฮ้ยบ้านผีบ้านผีบ้านผีบ้าน
บ้านผีสิงบ้านผีสิงบ้านผีสิง
ฉัน แมนชั่น
ไปไปไป
บ้านผีสิงดีกว่าเฮ้ยนี่มันจะวันฮาโลวีนแล้วเนี่ยพวกนายจะเล่นบ้านผีสิงอีกแล้วไม่ร้อนแล้วไงไม่หลอนไม่หลอนจัดไป
ฉันอยากทำลายบ้านผี
อู้แล้วใครจะได้เป็น
และคนที่จะได้เป็นปีศาจในด่านนี้นั่นก็คือ
คือใคร
เอาแล้ว
ไม่ใช่พวกเรา
หวัดดีหวัดดีฉันสามารถใช้เงินเพื่อซื้อกระโดดสองจัมได้นะแต่ฉันไม่เอาดีกว่า
ซ่อนไหนดีเพื่อนซ่อนไหนดี
<laughs> เพราะว่าฉันไม่มีเงิน
หรือวันดี
พี่กินหวัดดีหวัดดีหวัดดี
ไปเข้าบ้านผีสิงดีกว่า
หาที่ซ่อนกันหาที่ซ่อนกัน
เอาปีนไม่ได้เอาปีนได้ปีนได้ปีนได้
นายจะขึ้นไปข้างบนเหรอแล้วข้างบนมันจะปลอดภัยเหรอพี่กิตฉันว่าข้างล่างปลอดภัยกว่านะ
แอบเข้าในบ้านก่อนเฮ้ยมันมาแล้ว
นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ฉันเจอที่ลับเยอะตรงนี้เหรอเพื่อนเฮ้ยนี่มันคือเตียงนอนแล้วก็มีคนสร้างบ้านอยู่ในนี้นะ
ผมว่านะ ผม
มีทางออกเอ้ยฉันได้ยินเสียงมันพังนะใช่ฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยอะ
อุ้ยอุ้ยอ้าว
อ้าว
ฉันออกไปข้างนอกดีกว่า
ไม่ใช่ไม่ตายเหรอ
ทำไมโดนอีวาต่อยแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ผม
เฮ้ยเฮ้ยหวัดดีหวัดดีพี่ไหม
ดีอยู่ดี
เอาทำไมมันขึ้นชื่ออีวา
เฮ้ยฉันได้ยินเสียงหัวใจเต้นดึกหัวใจเต้นแรงอะ
ไปไหนดีเพื่อนไปไหนดี
ตรงนี้มีคุกอยู่
อุ้ย
มันเข้าไม่ได้เหรอเพื่อน
แล้วพวกนายเอาฉันเข้ามาในคุกอะเนี่ยมันไม่มีทางออกนะ
ชวนเพื่อนไปเข้าคุก
สวยแล้วถ้าตรงนี้เราอยู่นี่
มันมีคนมานักกล้ามมาแล้วเพื่อนไป
เราต้องได้วิ่งหนีออกไปก่อนพี่ไหม แล้
ผมว่าผมแอบหลังตึกดีกว่า
ว ฉีกออกฉีกออก ถ้าเกิดว่านางกล้ามเนี่ยเห็นเราอะแต่ว่าเราอยู่ในอาคารมันจะต้องทำลายอาคารก่อน
แป้งหนีไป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 ผมอุตส่าห์วิ่งหนีวิ่งตามกันมาทำไม
<laughs>
โอ้ย
ไม่รู้เหรอไม่รู้
มันเยอะ
หนีไป
เหรอ
เกินช่วยด้วยช่วยด้วยพวกแกกลับมาเดี๋ยวนี้พวกกล้าม
หนีไป ว้า
เหี่ยว
เออ
พี่กิต ฉันจะเข้าไปในอาคารโอ้ยโอ้ยโอ้ยในอาคารก็มีนักกล้ามอยู่ รีบหนีออกไปแล้วพี่ไม้ตรงนี้มีนักกล้ามไม่ต้องไปทางอื่นอย่าเข้าไปในนั้นอย่าเข้าไปในนั้น
งั้นเข้าบ้านผีดีกว่า ไอ้ที่บันไดนี่ไง ไม่เข้าเหรอ ไม่เข้าเหรอ
อย่าเข้าไปในนั้น นักกล้ามอยู่สองตัวเลย
นักก้าวทำไรอ่ะอุ๊ย
เฮ้ย ทุกคน
เราไปอยู่แถวๆต้นไม้เราไปแถวๆ
เฮ้ย
สล็อตสล็อต
ต้นไม้ หลบอยู่ในมุมว่าไงว่าไง
นายเห็นนี่ตึกป่ะ นายเห็นนี่ตึกป่ะ
มันเกิดอยู่มันเกิดได้
ฉันไม่ได้อยู่ในตึกฉันอยู่นอกตึกฉันอยู่นอกตึก
เออเออจะบอกว่านอกตึกอะ
Extra Monster Run
นอกตึกอะปลอดภัย
ใครเป็น
มันจะมี monster ออกมาเพิ่มแล้วก็จะมีระเบิดออกมาเพิ่มด้วยทุกคนระวัง
ระวังระเบิดระวังระเบิด
โอ้โหข้างนอกนี่ระเบิดเพียบเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยชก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 ต่อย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 เฮ้ยไอ้พวกนักกล้ามบ้าเว
โอ้โห
นี่มันกินโปรตีนไอ้พวกนี้มันกินโปรตีนจนมันคลั่ง
มันไม่ใช่บ้านผีแล้วเพื่อนมันเป็นบ้านเละเทะตอนนี้มัน
ใช่
เละเทะหมด
โอ้บ้านไม่เหลือเลยบ้านไม่เหลือเลยอุ้ย
มันคือบ้านนักกล้าม พี่กิตพี่กิตฉันไปด้วย
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้แป้ง
อยู่ไปชาวโมอยู่ไปชาวโมอยู่ไปชาวโม
นี่นี่นี่หลังนี้เออแอบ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 
เฮ้ยตรงนี้ปลอดภัยตรงนี้ปลอดภัย แอบดูแอบดูแอบดู
เออเออแอบไว้
เดี๋ยวฉันดูต้นทางให้ตอนนี้สิ่งที่ฉันเห็นไม่ใช่นักกล้ามแต่ไม่ระเบิด
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
โอ้ย
ระเบิด
ระเบิด เฮ้ย
เอ้ยฉันอุตส่าห์แอบอยู่ข้างใน
บ้านหลังนี้ยังปลอดภัยแป้ง
เฮ้ยนักกามาแล้วนักกามาแล้วนักกา
อ่ะ
ยังปลอดภัย
พี่กินระวังพี่
มาแล้ว
อยู่
กินระวัง พวกแกโดน
อุ้ย
เอ้ย
พี่กินเอาชีวิตรอด Run for your life
เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่ง เอ้ย
เอ้ยเอ้ย
Run for your life
เอ้ย
ทำไมโดนแล้ว
เอ้ย
มันตามมาติดๆเลยมันตามมาติดๆ
เอ้
อีกหนึ่งนาที
เลย ไม่นะ
หนึ่งนาทีเท่านั้น
ฉีกเลยเว้ยฉีกเลยเว้ย
ฉันพยายาม วิ่งฉันพยายามวิ่งหนีฉันต้องเข้าอาคารฉันต้องเข้าอาคารมันมาแล้วมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วว้า พี่มา
โอ้ย
ฝากด้วยพี่ไหม
เป็นการเล่นที่เหงื่อออกมือ้
ฉันจัดการมันได้แล ว
เฮ้ยเราสามารถแปลงเป็นระเบิดเพื่อไปแกล้งเพื่อนได้ด้วย
40 วิ
เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
ฉันติดตามพี่ไม้ก่อนตอนนี้พี่ไม้อยู่แถวแถว
no
ซากอาคาร เขาไม่รู้เลยว่านักกล้ามอาจจะหาเขาไม่เจอก็ได้ถ้าเขาซ่อนอยู่ในนั้นแต่นายต้องระวังระเบิดดีๆนะพี่ไม้
โอ้
เฮ้ย
ดู
โอเค
ผมว่าผมรอด
จากสภาพการแล้วตอนนี้พวก monster อยู่ด้านนอกหมดเลยพี่โม่นายอยู่ในที่ที่สุ่มเสี่ยงเกินไป
เฮ้ยเชื่อผมเด้ผมรอด
โอ้
มันเริ่มเปิดพิกัดของนายแล้วแล้วมัน
เขาสแกนแล้วเขา
ไม่
รู้ว่า
สแกน
เป็นไร
มีคนอยู่ในอาคารนั่นโอ้โหทุบแตกไปหนึ่งสแกน
ทำไมสแกนทำไมสแกน
มันมีตัวที่ใกล้กว่าผม
แล้วทุบแตกไปหนึ่งเอ๊ฉันเห็นในอาคารโอ้พี่ไม้ตายไปแล้วพี่โม่นายเหลือคนเดียวนายเหลือคนเดียวในกลุ่มพวกเรานายต้องเอาชีวิต
มัน ซัดไม้แล้ว
ตายแล้ว
รอดให้ได้
วิ่งแล้ววิ่งแล้วหมดเวลาเย
โอ
เย้
้
นี่แต่ยังรอดอยู่
้สุดยอด
วู้
วิชาโม่รอดได้อย่างไร
อ้าว
เฮ้ยอีว่า
เป็นผมอ่ะ
เอาสล็อตนี่
อ้าว
เฮ้ย
อ้าวได้
สล็อตป่ะ
สล็อตเหรอ
มันเห็นสล็อต
ไม่จริง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉัน
ไม่ใช่ เอาชื่อกิจ9626
โอ้ยฉันอยากเป็นนะ
ตาต่อไปนายได้เป็นแน่นอน
นายกดไปเท่าไหร่ล่ะกี่เปอร์เซ็นต์
10%
อู้
เอาละฮะเรามาถึงด่าน Glass House ที่นี่จะเต็มไปด้วยบ้านที่เต็มไปด้วยกระจกพวกเราจะต้องรอดไปให้ได้โอ้โหบ้าน
มาแล้วผมเห็นคนอยู่บนท้องฟ้า
ฉันไม่อยู่หรอก
ตรงป้อมปืน
ตอนนี้พี่กิต professional ในเรื่องของการนักกล้ามเขาไล่บี้ไปแล้วหนึ่ง
เรียบร้อยหนึ่ง
โห
มีคนบนสะพาน
โหดจังอะ
ดูครับชิ้นเนื้อกระจายเลยครับผม
ฉันจะหลบซ่อน
นายคิดว่าเราจะรอดไหมฉันว่ารอดนะถ้าฝั่งนี้เนี่ยเรารอดแน่นอนละไม่มีใครจับพวกเราได้หรอกแน่ใจนะแน่ใจ ดูดิดูดิเรามองจากตรงนี้เราเห็นได้ยินเสียงกรีดร้องเนี่ยแต่นั่นไม่ใช่เราอย่างแน่นอนนู่นโอ้ตอนนี้มีคนผู้โชคร้ายเอ้ย
อันนี้มี
มีนู้นเป็นตัวหนึ่งออกมาแล้วฉันจะเป็นคู่มือกับพวกแกเองว้ายมันเห็นฉันแล้ว
กล้ามเหลืองทำไมนิ่ง
น้ำเหลืองเขาไม่เล่นนะ
กล้ามเหลืองมาแล้วกล้ามเหลืองมาแล้ว
สบายแล้วงี้
อุ้ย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 
อีวาคนเดียวอ่ะ
อุ้ยอุ้ยพี่โม นายยืนอยู่ที่จุดยุทธศาสตร์นะฉันเห็น
สวัสดีมายืนด้วยกันไหม
ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว ฮ่
บอกเลยว่า
โอ๊ย เปิดเผยตำแหน่งเปิดเผยตำแหน่งเปิดเผยอะไรก็แล้วว้าว
เห็นเปล่าเห็นเปล่า
พี่โมพี่กิตมาพี่โมพี่กิตมา
เฮ้ยไม่เห็นคนอย่างนี้
เราต้องแอบ
ยอมจะไม่ยอมจะต้องหนีจะต้องฉีกจะต้องฉีกไปที่อื่น
เขาอยู่ในการเฮาสีแดง
ฉันบอกเลยนะว่าไอ้กล้ามเหลืองมองไม่เห็นฉันหรอก จุดที่อันตรายที่สุดคือจุดที่ปลอดภัยจุดที่มันทำลายไปแล้วคือจุดที่ฉันอยู่ฮ่าฮ่า
จุดที่อันตรายที่สุดคือจุดที่อยู่กับสล็อตผมว่าผมไปอยู่อีกที่ดีกว่า
ทำไม Extra Monster Run
นายอะชอบเรียกตัวไอ้พวกนี้มา
โอ้ยเรียกใครมาสักหน่อยแต่ที่ฉันเห็นคือพี่กิตหลังไหวๆอยู่แถวๆฉันน่ะ
เฮ้ยผมเห็นสล็อตนั่นหลังไหวๆเหมือนกันน่ะ
เฮ้ยปล่อยฉันไป
นั่นไงวิ่งไปนะวิ่งไปวิ่ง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 ไปนู่นวิ่งไปนู่นอยู่
อยู่ตรงนี้ปลอดภัยแน่นอน
ไปนะดึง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 
โอ้ยมันติดอะไรเนี่ยโอ้ย
ดึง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 
ผมติดฉาก
ถล่ม
ผมติดฉาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยระเบิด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  นี่นายอย่ามาตรงนี้สิเดี๋ยวมันก็มาหรอกมันมาอยู่แล้วนะโอ้โอ้ว้าวว้าวมันทำลายรัวๆยับยับเลยครับผม มันทำลายยับยับเลยครับผมเราต้องรีบไปอีกอาคารหนึ่งครับ
แข็งใจไว้อีกนาทีเดียว
อยู่ไหนกันเนี่ย
พยายามอดทนเสียงหัวใจฉันเต้นแรงมากตอนนี้เหมือนกับมีใครบางคนพยายามอยู่ใกล้ๆฉันนั่นไงฉัน
ตึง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 
ไม่นะ
ตึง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 
อุ้ย
เร็วมาก เร็วมากเอาจริงนะเหมือนฆาตกรเจสันมากตอนนี้ฆาตกรเจสันกำลังไล่ล่าฉัน
ฆาตกรกล้าม
พี่โมรีบวิ่งเร็วพี่โมพี่กินอยู่ข้างหลัง
เอ้ยมันติดฉากโอ้ยจังหวะติดฉากพอดีจังหวะ
พี่โม สวัสดี
รอดไหม
ติดฉากพอดี จังหวะติดฉากพอดี
ฉันบอกเลยว่าตอนนี้เสียงหัวใจฉันมันเต้นช้าลงเพราะว่าพี่กินน่าจะไปหาคนอื่นและไล่ระเบิดนั่นมันจะมาฆ่าฉันอีกแล้ว
30วิทุกคน
อยู่กับผมเอื้อเอื้อเอื้อ
เอ้า
เฮ้ยมันมีใครลอยไปเนี่ยกล้ามโต กล้ามโตฆ่าคุณกล้ามโตจะฆ่าคุณ
อืม
มันเปิดเผยตำแหน่งอีกแล้วอ่ะ มีคนตายต่อหน้าต่อตาฉันเลย เหลือแค่12วิเท่านั้นเพื่อน12 วิเท่านั้นพวกเราจะรอดไหมพวกเราจะรอดแหละ
10วิ
อ้าวไม่ใช่ผมนะ
โอ้ย 6วิ6วิ5 4 3 2 1เย้
เออ
เฮ้ย
โอ้พี่ใหม่โคตรเก่ง
โอ้โหยืนเฉยๆ
เฮ้ย
พี่ใหม่โคตรเก่ง
เลย
หลบซ่อนอยู่ในช่องหลืบ
ค่อยยังชั่วมีคนรอดฝั่งเราหนึ่งคน
อือ
กระเด้ง
โอ้โหชื่อสล็อตนี่เยอะมากนะ
ใครจะได้เป็นนักกล้ามเฮ้ยฉันได้เป็น
เป็นเหอะ เอาอ่ะใครคนที่สองอ่ะคน
ไม่นะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฮ่
ชาโมคุง ชาโมคุง
เฮ้ย
า
อีก
อ้าว
ชาโม่เหรอ
ถึงเวลาตามล่าแล้วพี่ชาโม
ว่าแล้ว
ไปดีกว่าหนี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 
ฉันจะซ่อนข้างใน
ผมบอกเลยว่า
ถ้ำแล้วกัน
ว่า
จะไม่มี ใครที่ เล็ดลอด ออกไป
แน่ใจเหรอฉันว่าจะไม่มีใครตุยแน่เลยอันนี้5
ข้างนอก
หนีดี
4
ฉันไม่
กว่า
3 2 1
มั่นใจ ตอนแรกผมก็มั่นใจนะ
เพื่อ เสริมพลังความแข็งแกร่งพวกเราจะทำลายทุกอย่าง
แต่พอ ตอนแรกฉันก็มั่นใจในพลังกล้ามของฉัน
ฉันเจอแล้ว
ฉันหลบซ่อน
แต่พออีกตัวเนี่ย
หนึ่งฉันจะใช้ปืนฉันจะไปใช้ปืนยิงนาย
เป็นสล็อตเนี่ยไม่มั่นใจแล้ว
มีปืนด้วยเหรอ
เฮ้ยมีคุณผู้หญิงมีคุณผู้หญิงอยู่ในนั้นคุณผู้หญิงอยู่ในนั้นพี่โม
ทำลาย ทำลาย
อุ้ย
จัดการมันได้ไหม
เขาลุมต่อยกันอยู่เขาลุมต่อยอยู่
ไม่ได้ไปฟัง
เดี๋ยวฉันเจอด้านล่างฉันเจอด้านล่างเต็มเลยฉันเจอด้านล่างเต็มเลยเฮ้ยมันหาพวกเราไม่เจอแล้วว้าวฮู้ มีใครไหมจ๊ะใครอยากเผชิญหน้ากับกรามโตอย่างฉันเฮ้ย
ว้า กระเด้งจุก
มีคนเข้าไปข้างใน
กระเด้งจุก
แกจับฉันไม่ได้หรอกนะ
โดดอ้ว
จับได้เหรอจ๊ะนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อีวาเกเบอร์
หัวสล็อตมันบินได้เหรอ
แน่นอ
แป้งในตึกข้างหลังตึกที่เพิ่งออกมายังมีอีกเพียบเลย
น อุ้ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยฮ่า ไอ้นี่มันแกจะทำลายมวลมนุษยชาติอย่างพวกเราไม่ได้นะฉันนูบอ่ะเฮ้ยอยากนูบสมชื่อเลยอะไรอีวาเพิ่งเกิด
เพิ่งเกิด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 
อีวา อีวา
ผมเพิ่ง
เฮ้ย
ขุดดิน
เกิด
ใครสแกนเหรอ
ขุดดินเอามันออกมาเอามันออกมาเฮ้ยมีคนขึ้นไปบนบันไดเมื่อกี้ฉันเห็นแวบๆฉันเห็นแวบๆเฮ้ยฉันเองนะจริงจะไม่ได้เด้จะไม่ได้จะไม่ได้เฮ้ยจับนายให้ได้อย่างแน่นอนนี่
ฉันหลบซ่อนตัว
อีวาถึงเวลาที่เราจะต้องมา
เฮ้ยเหลือแค่ห้าคนเท่านั้น
คิดบัญชีกันต่อแล้ว
เฮ้ยอุตส่าห์แอบอุตส่าห์แอบ
แอบอยู่ตามมุมเหรอ แอบอยู่ตามมุมเหรอ
อุตส่าห์แอบดู
เฮ้ยพี่โม่นายกำจัดได้กี่คนแล้วฉันกำจัดนะไม่ทั่วเลยนะฉันบอกเลย
เฮ้ยผมก็
ย่
เฮ้ย
หลายคนอยู่
า อีวานายใช้เหลี่ยมใช้มุมเหรอ
มันระเบิดระเบิดระเบิดเอาขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้ว้าย
ใช้เหลี่ยมใช้มุม ยา
เอาทำไม
พี่ไม้
เอ้ย
อะไร
เอ้ยหนีแล้ว
ไม่รู้ไม่
พี่ไม้ลง
หนีแล้ว
สน
มาทำไม
หนีแล้วเออ
นายเกือบจะรอดแล้วแต่นายก็ไม่รอดเพราะนายลงมาแล้วเจอฉันยังไงล่ะ
ฉันจะเข้าไปไหม
ย่าขุดดิน
คุณเป็นไรนี่
ฉันยิ่งกว่าตัวตนซะอีก
ไหนเป็นตัวตุนงั้นเลย
อุ้ย เฮ้ยนี่เรียบร้อ
โอ้ไม่เหลือ
ย ขาดอีก3คนพี่โม่ขาดอีก3คน
โอ้ในตึกนี้ในตึกนี้
เจอแล้วพวกมันอยู่ในอาคารหลอดแก้วเอ้ย
โอ้โห
สองคนตรงนี้
ฉันได้
มันจะเป็นระเบิด
ยินหมอดูบอกฉันว่าวันนี้ฉันจะมีอันเป็นไปโอ้ยตายแล้วไม่ต้องหมอดูหรอกฉันนี่แหละจะเป็นคนตัดสินบัญชีของเธอเองคุณผู้หญิงเอ้ยเอ้ยช่วยด้วยยายเพรสเซล
มันไปตึกนู้นมันไปตึกนู้น
ไอ้เพรสเซลเข้าไปในตึกแล้วพี่โม
วัดจ้า
ฉันไล่ล่ามันอยู่ฉันไล่ล่ามันอยู่
ล้อล้อล้อ
ไอ้เพรสเซล
มันวิ่งไปนู้นแล้ว
ไอ้เพรสเซล ว้า
เราวิ่งหนีไปตึกแล้วไปจุนแล้ว
ตึกไหนตึกไหน
เพรสเซลกลัวเพรสเซลกลัว เหลือแค่ไม่นานพี่โมเหลือแค่ไม่นาน
โอ้ จะทันไหมเนี่ย
อีกนิดเดียว
40 วิ
ฉันกำจัดเพรสเซลได้แล้ว
ผมมาดัก ผมมาดักเออ
เอาระเบิดมาหล่นระเบิดหล่น
กำจัดเพรสเซลได้แล้วเหลืออีก2ตัว
ระเบิดหล่นมา
สแกนดิสแกน
อยู่ตรงไหนนะ
ไหนอยู่ไหน
สแกน
ฉันสแกนให้
ระเบิดมาแล้ว
ไปแล้ว
ปึ๊บ
ระเบิด
พี่โมไป
ไหน
จับตามอง
อ๋อในตึกนี้ตึกนี้
มีตึกในนั้นคุณผู้หญิงอีกคนนึงอยู่ตรงนั้น
อันนี้ห้องสีน้ำเงิน
ในตึกนี้ผม
อย่า
ตึกนี้ผมเอามาเอง
ไม่จริงนะเรียบร้อยฉันกำจัดไปแล้วนายกำจัดได้ไหม
ตัวสุดท้ายแป๊บนึงอุ้ย
เอาวิ่งหนีอยู่
พี่โม
อีกนิดเดียวแป้งช่วยดักหน่อย
10
ช่วยดักหน่อย
9 8 7 6 5 4
ช่วยดักหน่อย เอ้ย
3 2 1
ย่า
โอ้โห
โอ้โห
เอ้ยฉันอุตส่าห์นูบนะแต่นายนูบกว่า
มันติดอ่ะ
โอ้
โอ้
คนยังรอด
ย ไม่ไหวไม่ไหว
นุกดี
แบบนี้เนี่ยก็ถือว่าพวกเรานะคะสามารถเอาชีวิตรอดจากกล้ามโตได้และกล้ามโตก็เอาชีวิตรอดจากเราได้โอเคค่ะเพื่อนๆก็เป็นยังไงบ้างคะชอบกันหรือเปล่าสำหรับการหนีเจ้ากล้ามโตนักกล้ามสุดโหดและถ้าใครชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย
เฮ้ย นึกว่ากล้ามมา
ฉันรู้สึกถึงวันแดงเดือดมาแล้วนะเพื่อน
เฮ้ยดูเขาพาเขามาจากมิติอื่นแล้วทำไมมาแล้ว
ตึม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 ตึ
ใช่เหรอ
ทำไมมาแล้ว
มตึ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 ม
ไหนพี่ไม้อยู่ไหนโอ้ยฉันเห็นแล้วว้า
ตึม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  ตึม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  ตึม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 
พี่ไม้
ไอ
นักก้ล้ามสุดโหดไมกี้ฉันต้องรีบออกจากที่นี่แล้
มาเป็นทีวีแมนกันเถอะ
ว